สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ มาพบกับผมบอลโตโยต้าโปรโมชั่นกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับ เจ้า Revo นะครับ รุ่น Cab นะครับ พร้อมโปรโมชั่นเลยนะครับ ก็คันที่แล้วเนี่ยถ่ายเป็นสีขาวไปนะครับ วันนี้ก็ผมมาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ เป็นสีเทาดำนะครับ สวยงามมากๆนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Cab นะครับ ตัว Z Edition รุ่นปี สองพันยี่สิบ เกียร์ธรรมดานะครับ ราคารถยนต์อยู่ที่ หกแสน บาทนะครับ สวยงามมากๆนะครับ นี่รถเพิ่งมาใหม่ๆ สดๆร้อนๆเลยนะครับ นี่นะครับ สเปคของเขาเนี่ยก็เป็นเครื่อง สองพันสี่ นะครับ มีล้อกระทะมาให้นะครับ ตัวนี้ได้เป็นโครเมียมรอบคันแล้วนะครับ สวยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูรอบๆคันครับ สีเทาดำนะครับ สวยงามมากๆ นี่เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเต็มๆคันนะครับ ของเจ้าตัวสีเทาดำนะครับ นี่ เงาแวบเลยนะครับ ตัวนี้เพิ่งขัดเคลือบสีเสร็จนะครับ สวยงามมากๆนะครับ คันจริงนะครับ ตัว Z Edition ก็จะมีสติกเกอร์ตัว Z ด้วย แบบนี้นะครับ จากโรงงานเนี่ยเดิมทีไม่มีกันชนท้ายนะครับ ออกรถกับผมบอลเนี่ยพร้อมโปรโมชั่นนะครับ ได้กันชนท้ายไปด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่งจบครบเต็มนะครับ ตัวเจ้า Z Edition นะครับ ตัวคันนี้นะครับ ดาว สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมจบให้ลูกค้าเลยนะครับ นี่ครับ สวยนะครับ นี่เดี๋ยวถ่ายดูรอบๆคันครับ คลิปนี้จะทำสั้นสักนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะมาให้ลูกค้านะครับ ได้ดูสีรถนะครับ อ่า นะฮะ ลูกค้าที่สนใจนะครับ รถตัว Z Edition ตัวแคปตัวนี้นะครับ ตัวเกียร์ธรรมดาก็โทรมามาสอบถาม นะครับ กับผมบอลโตโยต้าโปรโมชั่นก่อนได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่คลิปไว้ที่ช่อง YouTube ด้วยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ลูกค้าจะได้ทราบ ข่าวสารดีๆนะครับ จากผมนะครับ โปรโมชั่นดีๆ อย่างแน่นอนนะครับ ผมก็จะมาจัดให้ลูกค้าเป็นประจำเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรไว้ด้วยนะครับ ใต้คลิปนี้เนาะ โอเคนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ กลับลาไปก่อนนะครับ ยังไงกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะครับ ที่เข้าไปติดตามแล้วก็ชมคลิปของผมนะครับ โอเคนะครับ ยังไง ขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ